สวัสดีชาวเพื่อนกีต้าร์ทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาคุยถึงเพลงเพื่อชีวิตเพลงหนึ่งนะครับที่เป็นเพลงดังในตำนานเลยนั่นก็คือเพลงเดือนเพ็ญ ศิลปินบางวงเขาอาจจะแบบว่าใช้คำอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่เดือนเพ็ญนะครับในชื่อเพลงนี้ผมไม่มั่นใจว่านางหงาคาราวานนี่เป็นเพลงคิดถึงบ้านไหมแต่สรุปก็คือมันร้องแบบเนี้ย เดือนเพ็ญ สวยเย็นเห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยามเมื่อลมพัดมา อะไรประมาณเนี้ย แต่ที่ผมจะคุยก็คือในคลิปนี้ เดือนเพ็ญของสองตำนานวงเพื่อชีวิตก็คือคาราวานก็จะเป็นคอร์ด G คีย์ G คาราบาวจะเป็น F มันมีความต่างอะไรยังไงกันบ้างนะครับมาคุยกันหน่อยเพราะว่ามันจะมีประโยชน์ทั้งสองอย่างเลยผมมองแล้วส่วนตัวผมเนี่ยผมเล่นแบบไหนยังไงคิดยังไงกับประเด็นที่แบบว่าโอเคนะครับเพลงนี้เนี่ยทำไมเขาถึงมี2คีย์ทำไมไม่ใช้คีย์เดียวกันไปเลยอะไรอย่างนี้ไงผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าใครมาก่อน <laughs> ถ้าพูดถึงเรื่อง ของคอร์ด G เนี่ยอันนี้ผมจะเล่นเป็นเวอร์ชั่นบรรเลงซะส่วนใหญ่นะฮะ ผมบรรเลงให้ฟังแล้วกัน ประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าจะต้องแบบว่าเล่นแบบขำๆหมายถึงว่าร้องไปด้วยแล้วก็บรรเลงไปด้วยเนี่ยผมก็อาจจะ อันนี้เวอร์ชันเมื่อกี้นี่ก็คือบรรเลงอย่างเดียวไม่ต้องร้องแต่ถ้าเวอร์ชันที่จะต้องร้องเนี่ยผมก็มักจะทำสไตล์นี้ สวยเย็นเห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีชิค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 หน่อยตามสไตล์ของผมไปใช่ไหมแต่จะไม่ค่อยหรอกส่วนมากก็คือถ้าจะเล่น G ก็จะเล่นอย่างนี้ไปเลยบรรเลงอย่างเดียวไม่ต้องร้องแต่ถ้าเวอร์ชั่นที่เป็นของคาราบาวเนี่ยผมว่ามันเหมาะกับเสียงของผมก็คือมันไม่ต้อง แหกปาก มากมายไม่ต้องสูงมากมายเพราะว่ามันจะต่ำกว่าใช่ไหมมันต่ำแค่ไหนล่ะถ้าเทียบกับของคาราวานนี่คือ G อย่างเงี้ย ของคาราบาวเลื่อนขึ้นไปอีก2เฟต เห็นไหม เดือนเพ็ญ สวยเย็น เห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นหนอยามเมื่อลมพัดมา เห็นไหมเสียงพอเสียงมันต่ำปุ๊บแล้วเราก็จะร้องด้วยความมั่นใจขึ้น นะฮะแต่ ไอ้ร้องนะร้องง่ายแต่เล่นนะเล่นยากกว่าของคาราวาน เพราะว่า มันมีคอร์ดทาบนิ้วเยอะมากเลยคอร์ด F อย่างเงี้ย คอร์ด G minor อย่างเนี้ย คอร์ด B flat อย่างเงี้ย นะฮะ นี่ก็คือเป็นคอร์ดทาบนิ้วที่เราจะต้องเจอในเวอร์ชั่นของคาราบาว ดังนั้นจะเลือกเวอร์ชันไหนล่ะ แล้วอย่างหนึ่งต่อให้คุณจะเล่นเวอร์ชันไหนก็ตามเพลงนี้จะมีความยากสำหรับนักกีตาร์มือใหม่อยู่เรื่องหนึ่งก็คือ แทบทุกคอร์ดเนี่ยมันจะเล่นแค่ครึ่งห้อง นะฮะแทบทุกคอร์ดเลยอาจจะไม่ 100% แต่ส่วนใหญ่ ก็คือเปลี่ยนคอร์ดเร็วนั่นเอง สมมติว่า เป็นคาราวาน G เห็นไหมครึ่งห้อง ครึ่งห้องหมดเลย เนี่ย นี่คือความยากของมือใหม่ในตอนแรกมันเปลี่ยนคอร์ดไม่ทัน นะฮะเปลี่ยนคอร์ดไม่ทัน ดังนั้นผมก็เลยถ้าคุณจะเล่นเวอร์ชัน G เนี่ยมันก็จะง่าย หมายถึงว่าโอเคถึงจะเปลี่ยนคอร์ดไว้ถ้าเทียบกับของคาราบาวเนี่ยยากกว่าอยู่แล้วของคาราบาวใช่ไหม ก็เล่นดีดลงอย่างเดียวแล้วกันนะครับมันจะได้ไม่หลงสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะ ดีดลงอย่างเดียวดีดลงคอร์ดละ2ครั้งให้จำไปเลยเอาตัดปัญหาไปเลยนะครับไม่ต้อง2ไม่ต้อง4เอา2อย่างเดียวคอร์ดละ2ครั้ง เดือนเพ็ญ สวยเย็นเห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นหนอยามเมื่อลมพัดมา แสง อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย นะฮะ ถ้าคุณจะเล่นเพลงนี้ครั้งแรกเลยเนี่ยคุณไปท่องเนื้อร้องท่องทำนองให้มันได้จบนะคุณอย่ามาฝึกกับกีตาร์อย่ามาปนกันเด็ดขาดไม่งั้นมันตีกันตายไม่ได้อะไรสักอย่างเลย นะฮะไปร้องให้มันได้โดยไม่ต้องมาเปิดหนังสือเพลงไม่ต้องมา เปิดโน้ตบุ๊กเปิดสมาร์ทโฟนดูร้องจนแบบว่าหลับตาร้องยังได้เลยอย่างเงี้ยแล้วคุณค่อยเอามาใส่กับกีตาร์แล้วก็ฝึก step ของผม แต่ถ้าของคาราบาวเนี่ยมันไม่มีอะไรดีเหรอฮะมีสิมันก็เป็นการฝึกทาบนิ้วไง สำหรับคนที่ร้อนวิชาว่าฉันก็จับคอร์ด ธรรมดาคอร์ดปกติได้แล้วฉันเล่นเดือนเพ็ญเวอร์ชัน G เวอร์ชันนางหงาคาราวานได้แล้วเนี่ยอยากจะลองวิชาหน่อยวะจะเป็นยังไงนะก็จะจับคอร์ดทาบนี้ได้ไหมดังนั้นมันก็จะได้เรื่องของตรงนี้แล้วคุณจะได้กำลังนิ้วกล้ามนิ้วคุณจะขึ้น เพราะว่าผมแนะนำนะครับถ้าจะเล่นอย่างนี้ก็คือถ้าเลือกได้จริงๆนะเวลา มันจะมีท่อนที่จาก B flat เนี่ยมา C B flat จับอย่างเงี้ยอย่าใช้วิธีอย่างนี้ มันอาจจะยากไปมันมีทางง่ายกว่านั้นก็คือจับ B flat อย่างนี้ตอนจะมา C ก็คุณก็แค่เลื่อนลงมาอย่างเงี้ยจับแบบเดียวกันฟอร์มเดิมแล้วก็เลื่อนจาก fret ที่1มา fret ที่2มา fret ที่3เนี่ย เงี้ยแต่ถ้า มันจะยาก นะครับ แล้วก็ท่อนแรกเลยอย่างเงี้ย F มาเนี่ย แล้วก็ต่อไปเป็น G minor ใช่ไหมก็แค่เลื่อนมาอย่างนี้เลยง่ายดี F แล้วก็เลื่อนมาที่ G minor คุณก็เอานิ้วชี้ออก เห็น สวยเย็น เห็น แต่ถ้าจะเป็นคอร์ดต่อไปเป็น D minor เนี่ยถ้าเลือกได้จริงผมอยากแนะนำว่าให้เล่นทาบนิ้วไปเลยไหนๆก็จะทาบแล้วทาบมันไปหมดทุกคอร์ดเลย ผมจำได้ว่าสมัยฝึกกีตาร์กับเพื่อนในเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหพอเล่นเพลงนี้เสร็จปุ๊บนิ้วหงิกอย่างนี้นะฮะมันเหมือนมันจะล็อกเพราะว่า อาจจะเป็นสมัยก่อนกีตาร์มันไม่ได้มาตรฐานมันไม่ได้ดีแบบนี้สมัยที่ผมฝึกหัดเนิ่นนานมาแล้วใช่ไหมแล้วก็เรายังไม่มีกำลังนิ้วอะไรพอนะฮะพอเล่นเดือนเพ็ญเสร็จนี่โอ้โหมือแบบ เกร็งใหญ่เลยเอานะครับนี่คือเดือนเพ็ญที่นำมาคุยครับกับเนื้อหาสาระเรื่องของการเล่นดนตรีของการเล่นกีตาร์หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่กันเนาะ